สวัสดีค่ะ วันนี้พี่Sriพาเพื่อนๆมากินเมนูพิเศษนะคะ พิเศษที่เราเพิ่งเคยกินนะคะ กระเจี๊ยบเขียวนะคะ กระเจี๊ยบเขียวเรากินกับน้ำพริกนะคะ น้ำพริกกับป่นกับแจวนะคะ กับส้มตำไปแล้ว แล้วก็มีเมนูเด็ดอีกเมนูหนึ่งนะคะ ผัดใส่ไข่นะคะเพื่อนๆผัดใส่ไข่ไก่ก็ได้ไข่เป็ดก็ได้นะคะเพื่อนๆ อันนี้ถ้าผัดนะคะก็จะใส่น้ำมัน อันนี้เราไม่ใส่น้ำมันนะคะ เราเรียกว่าคั่วนะคะ คั่วง่ายๆนะคะ คั่วใส่ไข่กับน้ำปลาผงชูรสนะคะ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวนะคะ นิดนึงนะคะเพื่อนๆ ก็จะนัวๆนะคะ ก่อนอื่นแล้วก็หั่นก่อนเพื่อนๆหั่นหั่นเป็น ฝานแบบนี้ค่ะ แล้วก็ เอามาคลุกกับไข่ค่ะเพื่อนๆ นี่คลุกกับไข่ใส่หอมไปด้วยนะคะ ใส่ต้นหอมไปนิดนึงนะคะ แล้วก็คนๆนะคะ คน คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เหยาะซีอิ๊วขาวไปหน่อยนึงนะคะ ชูรสไปนิดนึงนะคะเพื่อนๆไม่ใส่น้ำปลานะคะ มันจะเค็มนะ <laughs> กลัวเค็มแล้วก็มาผัดนะคะเพื่อนๆผัดอ่า คั่วนะคะ ถ้าผัดก็ใส่น้ำมันนะคะ นี่ก็มาคั่ว คนคนคนให้สุกก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ อร่อยดีนะคะ ก็จะเป็นกรุบกรอบนะคะ เป็นอ่าบางคนก็ไม่ชอบนะคะ เพราะว่าเขาเป็นเหนียวเหนียวยืดยืดนะคะ เป็นลื่นๆนะ <laughs> ก็จะไม่ชอบนะคะ อันนี้ก็อร่อยนะคะ ลองชิมแล้วนะคะ เป็นเมนูเด็ดนะคะ เมนูง่ายๆนะคะเพื่อนๆ ลองชิมนะคะ กระเจี๊ยบเขียวนะ เขียวมีประโยชน์นะคะเพื่อนๆมีประโยชน์ เขามีกากใยสูงนะคะ ช่วยระบายท้องนะคะ ต้านอนุมูลอิสระนะคะ ขับถ่ายง่ายนะคะเพื่อนๆ รักษาสุขภาพของลำไส้นะคะ กินแล้วก็ดีนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ